อ่าแล้วครับผมกราบสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมในช่วงหมีใหญ่ใจปืนอีกครั้งนึงนะครับผมก็ขออภัยก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกันนะฮะผมก็ขออภัยก่อนเลยที่ผมอัพมาช้าหนึ่งวันนะหลังเกมจบไปแล้วนะครับผมก็ ขออภัยจริงๆนะทุกคนนะผมไม่ไหวผมมีงานนะผมก็เลยไม่ไม่ได้อัพวันนั้นนะครับก็เลย เปลี่ยนมาอัพเป็นวันนี้แทนนะย้อนกลับมานะครับก็วันนี้จะมาพูดคุยถึงหลังเกมนะครับผมก็บิ๊กแมตช์ประจำศึก เอฟ เอ คัพนะครับผมในนัด ที่เพิ่งจบไปแพ้นะครับผมแพ้จุดโทษให้กับแมนยูไนเต็ดไปนะครับผมก็มาดู สิ่งที่น่าสนใจกันในเกมนี้กันนะผมเริ่มที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก่อนเลยนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับผมก็ประตูนะมาในแผน สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับผมก็ประตูเป็นรายานะผมด้านขวาวันนี้ใช้ทิมเบอร์นะผมด้านซ้ายใช้เป็นลูอิสเกลลี่นะผมเพราะว่าไม่มีชื่อของคาราฟิโอลี่ด้วยนะเพราะว่าเหมือนจะเห็นข่าวว่าเจ็บไปนะมันก็เลยไม่มีชื่อนะลูอิสเกลลี่ก็เลยเป็นลูอิสเกลลี่ลงมาแทนนะครับแทนของคาราฟิโอลี่ส่วนเซนเตอร์สองตัวครับเป็นกาเบรียลกับซาลิบาเหมือนเดิมนะผมกองกลางสามตัววันนี้ใช้เป็นจอร์จินโญ่เมริโนแล้วก็กัปตันทีมมาตินโอเดกาดครับส่วนสามตัวในแนวรุกนะผมเป็นมาติเนลลี่และเชซุสครับเล่นทางขวาส่วนหน้าเป้าเป็นไคฮาแวร์ตครับต่อมามาดูแมนยูบ้างนะครับผมแมนยูมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะผมประตูก็ตามที่คาดครับผมตามที่พี่เจ๋งของเราบอกเลยนะผมว่าวันนี้ใช้บายินดีนะครับผมก็สุดๆไปเลยฮะนักเตะคนนี้กองหลังสามตัวครับเป็นเดลิกแม็กไกวแล้วก็ลิซานโดมาติเนสครับผมด้านซ้ายเป็นดาโลนะผมด้านขวาเป็นเออไม่ใช่สิด้านซ้ายเป็นมัสลาอุยนะผมด้านขวาเป็นดาโลอืมใช่แล้วก็ตรงกลางนะผมสองตัวเป็นคอบบี้เมนูแล้วก็อูกาเตนะครับผมก็ตัวลุก สองตัวเป็นบรูโน่แล้วก็กานาโชนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นลาสมุดฮอยลุนครับ ก็มาดูในเกมกันนะผมก็วันนี้ก่อนอื่นนะก็เป็น arsenal นะผมวันนี้มาในชุดสีขาวนะเล่าให้ฟังก่อนนะผมว่า arsenal วันนี้มาในชุดสีขาวนะผมมาในแคมเปญ No More Red นะผมที่จะรณรงค์ เอ่อให้ตระหนักถึงนะผมการเกิดอาชญากรรมนะผมที่ใช้มีดนะ ก็ไม่อยากให้เกิดอาชญากรรมแบบนี้ขึ้นนะผมก็เลยมาในแคมเปญรณรงค์นะครับผมในชื่อ No More Red นะครับ โอเคก็เราไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะผมเริ่มเกมมาก็ arsenal เนี่ยครองเกมบุกอย่าง แบบต่อเนื่องเลยนะผมแล้วก็แมนยูเนี่ยวันนี้นี่เน้นเป็นที่เกมสวนกลับซะมากกว่านะผมก็เรามาเยือนเขาเนาะแมนยูก็ รับรับรอสวนนะครับผม arsenal ก็เรียกได้ว่าคือครองเกมจนกระทั่งแบบสถิติสิบห้านาทีแรกนะผมขึ้นมาเลยว่า arsenal นี่ครองเกมเจ็ดสิบต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งนะผมซึ่งโอกาสที่ลุ้นๆ ครั้งแรกเลยนะผมก็คือโอกาสที่มาติเนลลี่ได้ยิงนะครับแต่ว่าล้ำหน้าก็คือเป็นนาทีที่สิบแปดนะครับผมเชซุสเล่นบอลกับโอเดกานะผมเล่นจังหวะนี้สวยมากเลยทุกคนนะเบิ้ลกันสวยมากแล้วก็เชโอเดกานะผมก็ใส่ใส่มาเอ้ยเชซุสเชซุสจ่ายมาให้มาติเนลลี่นะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันล้ำหน้าไปก่อนแล้วในมาติเนลลี่มันล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับก็ยิงเข้าไปแล้วก็ไม่ได้อะไรนะฮะก็ หลังจากที่ไม่ได้ก็พยายามขึงเกมต่อนะผมขึงเกมตลอดเวลาเลยก็ขึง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 แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ไม่มีไม่มีอะไรนะผมไม่ได้อะไรมาเลยจนกระทั่งนาทีที่สามสิบเก้าครับมีจุดเปลี่ยนก็คือเหมือนจังหวะที่บรูโน่นะผมพยายามที่จะเลี้ยงบอลเข้ามาเกือบหลุดเรียกได้ว่าหลุดนะฮะหลุดเข้ามาที่จะยิงแล้วแต่ว่ากาเบรียลเชซุสเนี่ยเข้าสกัดจากด้านหลังนะแล้วก็จังหวะนั้นนี่เป็นบรูโน่นะที่โดนใบเหลืองไปนะเพราะว่าทางผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็เป็นบรูโน่ถอดรองเท้าปาลงพื้นแล้วก็ออก action เยอะไปหน่อยนะฮะก็เลยได้รับใบเหลืองจากกรรมการไปแต่ว่าหลังจากนั้นครับนอกจากบรูโน่จะได้ใบเหลืองแล้วเชซุสครับ เจ็บฮะทำให้ต้องเปลี่ยนตัวเร็วนะครับผมเปลี่ยนตัวเร็วมาก ส่งราฮิมสเตอร์ลิงลงมาแทนนะผมอาการของเชซุสนี่ไม่ค่อยดีเลยนะผมก็ถึงขั้นต้องเอาไปหามออกไปเลยนะเรียกได้ว่าน่าเป็นห่วงมากเลยนะสำหรับเชซุสครับแล้วก็ช่วงท้ายครึ่งแรกนะผมก็มีจังหวะที่โอเดกาดนะผมเหมือนจะเจ็บไปเล็กน้อยนะผมโอ้โหน่าน่ากลัวมากเลยนะโอเดกาดมีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะผมข้อเท้านะครับผมที่เห็นนะเหมือนโอเดกาดเจ็บข้อเท้าเล็กน้อยแล้วก็มีจังหวะนาทีที่สี่สิบแปดนะครับผมก็โอเดกาดได้ฟรีคิกนะครับผมทาง arsenal ได้ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษของแมนยูนะแต่ว่าโอเดกาดก็ปั่นแล้วก็เหินข้ามคานออกไปเนี่ยจังหวะนี้ครับที่ทำให้เขาเจ็บนะครับผมเจ็บเล็กน้อยแล้วก็สุดท้ายก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับผมครึ่งแรกเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ต่อมามาดูครึ่งหลังนะครับผมก็ครึ่งหลังนี่สุดท้ายแล้วก็เป็นโอเดกาดนะครับก็ยังลงมาต่อไหวนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำได้ดีมากเลยนะ <laughs> ยังโชคดีที่โอเดกาดยังลงได้นะผมไม่งั้นนี่เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องหนักกว่านี้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้ว arsenal ก็ยังครองเกมบุกต่อไปเรื่อยๆครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครองบอลไปครองบอลมาครับพอไม่ได้สุดท้ายแมนยูก็จัดให้เลยครับโดนไปก่อนนะมาถึงปุ๊บครับผมนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะผมบอลเคลียร์ออกมานะผมกาเบรียลพยายามที่จะมง กลับขึ้นไปเล่นต่อทางด้านบนนะแต่ว่ามงพลาดมาเข้าทางของกานาโชนะผมแล้วจังหวะนั้นพอมงได้ปุ๊บปุ๊บกานาโชหลุดเลยนะผมได้บอลมาหลุดมาทางฝั่งขวานะผมเลี้ยงเข้ามาแล้วก็กานาโชตบเข้ามาตรงกลางนะผมผมก็ตอนแรกผมก็งงว่าเฮ้ยตบให้ใครวะสุดท้ายแล้วมีบูโน่ครับวิ่งมาจากข้างหลังนะผมก็ปั่นด้วยขวานะผมเข้าไปเลยลูกนี้สวยมากเลยทุกคนนะวิถีบอลโค้งมากเลยนะผมจัดนำไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหลังจากนั้นมา arsenal ก็ครองบอลครองเกม สู้ตลอดนะผมแล้วก็มีจังหวะที่ห้าสิบสี่เกือบจะได้สกอร์ตีไข่แตกไวเหมือนกันนะผมเพราะว่าเมริโน่เนี่ยเรียกได้ว่าตบกลับเข้ามาตรงกลางเลยนะผมให้ให้ไคฮาแวร์ตแต่ว่าวันนี้ไคฮาแวร์ตครับเตะ เหมือนจะติดใจก้อยออกไปเองนะผมลูกนี้เสียดายมากเลยนะจะจ่อหน้าประตูเลยนะผมไคฮาแวร์ตยิงออกไปก็ไม่ได้อะไรนะทำอะไรไม่ได้ครับยังตามหลังอยู่หนึ่งลูกแล้วก็ มีจังหวะที่ arsenal เหมือนจะได้เปรียบนะครับก็ไปคือเป็นจังหวะใบแดง ของดาโลนะครับผมตอนนั้นนาทีที่หกสิบนะครับผมดาโลเข้าสกัดอันตรายนะผมใส่มิเกลเมริโน่ไปก็ มาสองเท้าเลยนะมาสองเท้าเข้ามาสองเท้าเลยนะเปิดปุ่มเข้ามาเลยก็รับใบเหลืองที่สองไปครับรับใบเหลืองที่สองให้กับเดียโกดาโลไปก็แมนยูเหลือสิบคนนะ แล้วหลังจากแมนยูเหลือสิบคนนะผมก็โดนเลยนะหลังจากที่เสียเปรียบนะครับผมก็โดนเลยนาทีที่หกสิบสองนะผมกาเบรียลแก้ตัวจากลูกแรกได้สำเร็จนะครับผมก็คือมาร์ติเนลลี่นะผมเปิดเข้ามาทางขวานะผมแล้วก็จ เปิดเปิดจากทางด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายมือแล้วก็เป็นบายินดีนะครับผมชกชกบอลออกมาแต่ว่าบอลเนี่ยมันไม่พ้นอันตรายครับมาเข้าทางกาเบรียลนะผมได้วอลเล่ เข้าไปเลยแต่ว่าลูกนี้มีฉลับเดลิกเล็กน้อยนะผมก็เลยทำให้บายินดีนี่น่าจะอ่านทางพลาดก็ฉลับแล้วก็ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้สำเร็จนะครับ หลังจากตีเสมอได้ arsenal ก็คึกนะฮะผมครองเกมบุกอย่างต่อเนื่องนะผมก็มีนาทีที่หกสิบห้านะผมราฮิมสเตอร์ลิงวันนี้จี๊ดจ๊าดมากเลยนะผมแหวกหนีทางขวานะครับผมหนีมัสราอุยมาพยายามตบให้เมริโน่นะครับแต่เมริโน่ก็ยิงด้านขวายิงด้วยขวานะผมแต่ว่ามันฉลับขาขาที่ไม่ถนัดนะครับทุกคนก็ทำอะไรกันไม่ได้แล้วก็มีดราม่านะครับผมในจังหวะนี้นาทีที่หกสิบเก้าครับผมไคฮาแวร์ตถูกแม็กไกวนะผมทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษนะครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นี่ผมจะมีคุยพูดถึงจังหวะนี้ด้วยนะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะผมก็เป็นฮาแวร์ตนะครับผมได้ลูกจุดโทษนะผมเรียกจุดโทษให้กับทีมได้นะผมแม็กไกวไปทำฟาวล์ฮาแวร์ตแล้วก็โอ้โหตรงนั้นนี่ มีการปะทะกันครั้งใหญ่เกิดขึ้นเหมือนกันนะผมมีการตีกันเลยแต่ว่า เราไว้ค่อยว่ากันนะก็เป็นโอเดกานะผมได้บอลมายิงเองนะครับผมที่กรอบที่เขตโทษนะที่จุดโทษก็สุดท้ายแล้วโอเดกาก็ยิง แต่ว่าติดเซฟครับผมวันนี้บายินดีทำดีมากเลยนะก็บินไปเซฟลูกยิงของโอเดกาดได้นะผมโอเดกาดก็ไม่ได้ยิงถึงกับขนาดไม่ดีขนาดนั้นผมเล่นทางดีแล้วแต่ว่าบายินดีก็ยังพุ่งออกไปถูกนะผมปัดออกไปไม่ได้สุดท้ายก็ยังขึ้นนำไม่สำเร็จนะผมยังคงเสมออยู่ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ก็ยังคงเดินหน้าบุกต่อนะก็มีโอเดกาดนะผมมีการเอ่อประมาณครึ่งนาทีที่เจ็ดสิบกว่านะผมเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามถ้าผมจำไม่ผิดหลังจากที่โอเดกาดยิงจุดโทษไม่เข้าครับก็ดีแคนไรท์ถูกส่งลงมาสนามนะครับผมแทนที่ของทางด้านมิเกลเมริโน่นะครับผมก็และสัมผัสแรกของดีแคนไรท์เกือบเป็นประตูเลยนะครับผมก็คือโอเดกาดเนี่ย เปิดนะครับเรียกได้ว่าเปิดมาให้ดีแคนไรท์ในกรอบเขตโทษนะครับผมได้โขกจ่อๆเลยแต่ต้องชมคนนี้ครับผมบายินดีครับบินเซฟได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับผมตกใจมากเลยลูกที่บายินดีบินนะฮะโหนั่งดูอยู่แล้วแบบว้าวตาโตเลยนะครับผมก็ยังคงไม่ได้ครับผมยังเสมอ หนึ่งหนึ่ง อยู่สุดท้ายมาได้โอกาสทองช่วงท้ายเกมนะผมประมาณนาทีที่แปดสิบแปดนะผมโอกาสทองเลยโอเดกานะผมยกมาให้ไคฮาแวร์ตนะครับผมไคฮาแวร์ตพักบอลก่อนด้วยนะพักบอลก่อนแล้วก็พยายามที่จะดีดให้เข้าประตูไปแต่สุดท้ายแล้วบอลข้ามคานออกไปอย่างน่าเหลือเชื่อครับผมไคฮาแวร์ตก็หลังจากที่เขายิงผมก็เห็น reaction ของเขานะผมที่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันนะทางแฟนบอลก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันนะผมว่าไคฮาแวร์ตจะพลาดลูกแบบนี้ได้นะผมก็สุดท้ายแล้วทำอะไรกันไม่ได้นะผมก็ยังเสมอกันไปนะผม หนึ่งหนึ่ง เก้าสิบนาทีเอาไม่ลงนะครับสุดท้ายก็ต้องต่อเวลาพิเศษ ต่อเวลาพิเศษไปเรื่อยๆนะผมก็สุดท้ายแล้วก็ยังคงทำอะไรไม่ได้ครับผมก็จบเกมนะครับผมต่อเวลาพิเศษมาหนึ่งร้อยยี่สิบนาที จบเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับสุดท้ายก็เป็นการยิงจุดโทษแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะผมยิงจุดโทษทั้งหมดห้าลูกนะผมเริ่มที่แมนยูเป็นฝ่ายได้ยิงก่อนนะผมยิงห้าลูกเป็นบูโน่ยิงเข้าไปได้นะอย่างสวยงามเลยนะครับลูกที่สองก็ทางฝั่ง arsenal ก็เป็นโอเดกานะผมยิงเข้าไปนะครับผมลูกทางคนที่สองของแมนยูเป็นอามัดดิยาโลนะผมก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับแต่ว่าคนนี้ฮะคนที่สองของทาง arsenal ครับผมไคฮาแวร์ต เหมือนวันนี้แกเสียความมั่นใจไปมากเลยนะผมก็สุดท้ายแล้วก็ยิงไปติดเซฟทางด้านบายินดีนะผมทำให้จบเกมนะผม arsenal แพ้จุดโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสามนะครับผมก็ห้าคนของแมนยูนะผมบูโน่อามัดดิยาโลเลนี่โยโรลิซันโดมาร์ติเนสแล้วก็โจเซเซอร์เซ่นะครับผมยิงไม่พลาดเลยนะผมห้าลูกเรียกได้ว่า ก็แม่นมากเลยนะ <laughs> ยิงดีนะครับผมยิงดีแล้วก็มีจุดที่ให้พูดถึงก็คือการพุ่งเซฟจุดโทษของรายานะครับผมเหมือนวันนี้แก ติดปิงแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมบินไปก่อนนะครับผมที่ลูกบอลจะมาก็เป็นวันที่ arsenal ฟอร์มไม่ดีอีกหนึ่งครั้งนะผมก็แพ้ไปนะผมตกรอบ เอฟ เอ คัพไปตั้งแต่ไก่โห่อีกครั้งหนึ่งนะฮะต่อมามาดูบทสัมภาษณ์หลังเกมนะผมเป็นบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้านะผมอาร์เตต้าบอกว่าน่าเหลือเชื่อมากเลยแหละว่าเราไม่ชนะเกมนี้เนี่ยเราไม่ได้สิ่งที่เราสมควรได้รับจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาเราสามารถส่งบอลไปก้นตะข่ายได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเทียบกับจำนวนสถานการณ์โอกาสหรือว่าจุดโทษเนี่ยที่เรามีแต่ว่าเราทำไม่ได้นั่นทำให้เรากลับบ้านไปด้วยความเสียใจเลยแหละแต่ว่าผมภาคภูมิใจกับผู้เล่นของผมนะไม่ว่าจะเป็นทีมเป็นผู้เล่นรวมไปถึงสิ่งที่พวกเขาทำได้นะผมในคืนวันพุธกับนิวคาสเซิลกับสองทีมที่แข็งแกร่งขนาดนี้มันน่าเหลือเชื่อมากเลยแหละแต่ว่าเราไม่ได้รับผลสกอร์ ที่เราคาดหวังนั่นเองนั่นคือนั่นแหละครับคือข้อเสียของสิ่งนี้แต่ว่าคือเหมือนอาร์เตต้าจะพยายามที่จะพูดว่า คือเราอะทำได้ไม่ดีในเกมนี้นะแต่ว่าอาร์เตต้าก็ยังคงชื่นชอบสไตล์การเล่นแบบนี้อยู่นะผมทำได้ดีแค่ยังจบไม่ดีอยู่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีการถามถึงเรื่องกองหน้านะผมว่าอาร์เตต้าจะซื้อกองหน้าไหมนะผมว่าวันนี้นี่จบสกอร์กันไม่ค่อยดีเลยนะผมก็อาร์เตต้าบอกว่าไม่หรอกครับผมยังคือเราเนี่ยพลาดจากหลายรูปแบบจากการเล่นที่แตกต่างกันแต่ว่าผมเข้าใจนะที่ทุกคนอยากให้ผมซื้อกองหน้าเนี่ยแต่ว่าผมให้ความสำคัญกับนักเตะที่เรามีอยู่ พยายามทำให้พวกเขามีประสิทธิภาพมากที่สุดแค่นั้นก็พอแล้วต่อมามาพูดถึงจังหวะฟาวล์นะครับจังหวะจุดโทษของ arsenal หน่อยแล้วกันนะผมก็ในฐานะแฟนบอล arsenal นะครับผมก็จากความเห็นส่วนตัวของผมนะทุกคนจากความเห็นส่วนตัวของผมนะผมดูนะครับผมจังหวะนี้ผมรู้สึกว่า ไม่สมควรนะผมผมไม่ผมว่ามันไม่น่าเป็นจุดโทษได้นะเพราะว่า คืออย่างที่บอกครับผมการปะทะมัน คือมันไม่ได้แทบแทบจะไม่ได้ปะทะกันเลยเป็นเป็นแค่มือของแม็กไกวที่ แตะเฉยๆเหมือนเหมือนแตะๆครับแล้วก็เหมือนทางด้านไคฮาแวร์ตก็เหมือนเหลี่ยมเล็กน้อยนะผมทิ้งตัวลงไปแล้วก็ ผู้ตัดสินนี่ก็เป่า ให้เป็นจุดโทษไปนะส่วนตัว arsenal นี่ ผมเนี่ยแฟนบอล arsenal ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะง่ายไปหน่อยหรือเปล่ามันอาจจะเบาไปหน่อยหรือเปล่าปะทะกันเบาไปหน่อยหรือเปล่าถึงได้จุดโทษอะไรแบบเนี้ย ก็ ไม่เห็นด้วยนะผมที่จะเป็นจุดโทษแต่ว่าก็ให้ได้ไหมก็ ก็ให้ได้เลยครับแต่ว่าผมถ้าเป็นมุมมองของผมถ้ามันมี วี เอ อาร์ ทุกคนผมก็รู้สึกว่าอาจจะมีโอกาสได้โดนดึงคืนสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเห็นแม็กไกวนะผมโมโหขนาดนี้เหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ โหด่าสุดๆนะฮะตกใจมากเลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะผมก็คืออาการบาดเจ็บของกาเบรียลเชซุสนะครับผมก็เหมือนอาร์เตต้า จะ ให้สัมภาษณ์นะผมว่ามันน่าเป็นห่วงมากเลยแล้วก็หลังไม่แน่ใจว่าผมเห็นข่าวนะครับบอกว่าอาจจะพักเก้าเดือนเลยนะสำหรับกาเบรียลเชซุสก็เรียกได้ว่า arsenal เนี่ยต้องเร่งหากองหน้าใหม่จริงๆนะทุกคนนะถึงอาร์เตต้าอาจจะบอกว่าไม่อยากได้ก็เถอะแต่ว่าซื้อเถอะครับ <laughs> ได้โปรดแล้วก็วันนี้ขอชมนะครับผมลาฮิมสเตอร์ลิงนะผมนักเตะของ arsenal นะวันนี้ที่ถูกเปลี่ยนมาแทนเชซุส ก็ทำได้ดีนะผมเรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดทางด้านฝั่งขวานะผมดีกว่ากาเบรียลเชซุสนะครับแต่ว่ามันก็ยังทำอะไรได้ไม่ค่อยได้อะครับทุกคน แล้วก็ที่ต้องชมเลยคือสองผู้เล่นแมนยูนะวันนี้ฮะคือบายินดีแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวนะผมเขาทำได้ดีมากเลยนะสองคนนี้นะเล่นดีมากผมแบบ ถ้าไม่ได้สองคนนี้นะผมแมนยูอาจจะแย่มากเลยนะฮะผมก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับผมของทีมที่ชนะนะฮะโอเคต่อมาเรามาดูสถิติที่น่าสนใจของเกมนี้กันนะผมก็นับตั้งแต่ arsenal นะผมได้แชมป์ เอฟ เอ คัพมานะผมในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยเรียกได้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอาร์เตต้าก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรกับถ้วยนี้อีกครั้งนึงเลยนะครับเพราะว่าห้าซีซั่นหลังสุดเนี่ยเรียกได้ว่า arsenal เนี่ยครับตกรอบรอบสามนะผมไปถึงสามหนเลยกับรอบสี่เนี่ยสองครั้งนะผมหลังล่าสุดที่เพิ่งตกไปก็คือเป็นครั้งที่เจอกับลิเวอร์พูลนะฮะก็ตกรอบ เหมือนกันนะครับผมรวมไปถึงการใส่ชุดขาวนะผมเรียกได้ว่าใส่ชุดขาวเพื่อรณรงค์ก็จริงนะครับแต่ว่าการใส่ชุดขาวเนี่ยเหมือนจะเป็นอาถรรพ์ไปแล้วนะผมว่า ครั้งที่ arsenal ใส่ชุดขาวแข่งนะผมสี่ ครั้งมาแล้วนะผมก็แพ้ไปถึงสามเลยนะผมก็ ล่าสุดที่เพิ่งแพ้ไปก็คือแมนยูนะแล้วก็ก่อนหน้าแมนยูเป็นลิเวอร์พูลนะผมปีก่อนนะก็ใส่เสื้อขาว แพ้ไปเหมือนกันนะผมรวมไปถึงสถิติของเกมนี้นะผมซึ่งใกล้เคียงกับเกมที่เราเจอนิวคาสเซิลมากๆเลยนะผมว่าสถิติเกมนี้เนี่ยเรายิงไปทั้งหมด ยี่สิบหก ครั้งเลยนะผมมีค่า expected goal สูงถึง สามจุดสองสอง เลยแต่ว่าทำมาได้แค่หนึ่งลูกนะผมแต่ว่าแมนยูเนี่ยทำไปได้หนึ่งประตูนะผมจากค่า expected goal เพียงแค่ ศูนย์จุดสองเจ็ด เท่านั้นเองเรียกได้ว่าเหมือนแมนยูเนี่ยจะคมกว่าจะใช้โอกาสได้ดีกว่า arsenal ผมว่าต้องซื้อกองหน้ามาจริงๆแล้วนะเพราะว่าใช้โอกาสได้เปลืองมากแล้วก็การจบสกอร์ยังคง ไม่ค่อยดีนะผมยังคงไม่เฉียบขาดเท่าไหร่ผมว่าถ้าได้กองหน้าดีๆนะครับผมตอนนี้ตลาดก็เปิดแล้วนะผมว่าซื้อกองหน้ามาสักตัวหนึ่งแล้วก็ปีกขวานะผมเพื่อแทนผู้เล่นที่บาดเจ็บไปผมว่าน่าจะ work นะครับต่อมาเป็นการให้คะแนนนักเตะนะผมก็เอาเป็นผู้เล่นตัวจริงนะฮะก่อนเลยแล้วกันนะผมลาย่าวันนี้นะผมให้ไปห้าคะแนนนะผมแกอาจจะมีโอกาสเซฟได้ดีแต่ว่าจุดโทษเนี่ยผมไม่เข้าใจกับการที่แกบินไปก่อนจริงๆนะเพราะว่า แม่แกผมอาจจะเข้าใจแหละว่าแกอาจจะอ่านทางไว้ก่อนแต่ว่า พอเห็นแล้วแบบมันมันไม่ได้ครับทุกคนฝั่งตรงข้ามก็อาจจะรู้อะฮะผมเป็นคนยิงอะเนาะเนี่ยส่วนตัวที่ผมเล่นบอลอะไรเงี้ยครับถ้าถ้าประตูขยับไปก่อนอย่างนั้นก็แล้วก็ยิงสวนทางไปง่ายๆนะครับผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะรายาวันนี้เอาไปห้าคะแนนครับ ทิมเบอร์ วันนี้ทิมเบอร์นี่ก็บทบาทค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าเติมเกมรุกดีนะผมก็กลางๆนะเอาไปหกคะแนนนะครับเอ่อต่อไปเป็นซาลิบากาเบรียลนะผมคู่นี้วันนี้ดีนะทุกคนครับซาลิบาก็ยังคงรักษามาตรฐานเกมรับของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมนะผมวันนี้เอาไปหกคะแนนนะครับส่วนกาเบรียลเอ่อให้ประมาณสัก หกจุดห้า แล้วกันนะผมถัวๆกับการที่ทำเป็นคนที่ทำให้เสียประตูแล้วก็เป็นคนที่ยิงประตูคืนนะผมเอาไป หกจุดห้า เจ็ด แล้วกันทุกคน หกจุดห้า ถึง เจ็ด นะครับผมคะแนนก็วันนี้ต่อมาเป็นลูอิสเกลลี่นะครับผมก็วันนี้แกอาจจะดูเงียบๆหน่อยนะครับเจ้าหนูลูอิสเกลลี่นะเพราะว่าเกมรุกส่วนใหญ่เนี่ยไปเทกันอยู่ที่ฝั่งขวานะลูอิสเกลลี่ก็เอาไปหกคะแนนแล้วกันนะผมวันนี้เงียบๆจอร์จินโญ่นะผมแดนกลางจอร์จินโญ่วันนี้เอาไปหกคะแนนเหมือนกันนะผมแกเล่นดีนะผมเก็บบอลดีตรงกลางนะผมจอร์จินโญ่ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับผม ต่อมามิเกลเมริโน่นะผมวันนี้แกมีโอกาสเข้าทำเหมือนกันนะผมที่ดีนะฮะแต่ว่ามันก็ยัง ทำอะไรกันไม่ได้ครับผมก็กลางๆหกคะแนนเหมือนกันนะมาตินโอเดกานะผมต่อไปมาตินโอเดกาผมรู้สึกว่าโอเดกาเนี่ยอาจจะให้น้อยกว่าคนอื่นซะหน่อยนะผมให้ประมาณสักห้าคะแนนเลยนะผมเท่ากับราย่านะครับในแดนกลาง ผมว่าวันนี้มาตินโอเดกาแกไม่เข้าฟอร์มครับเหมือนหลังจากที่แกป่วยไปแกก็กลับมาแล้วก็ไม่เหมือนเดิมนะวันนี้ความมหัศจรรย์ของมาตินโอเดกาเกิดขึ้นมีจังหวะที่เล่นสวยๆเยอะไหมมีนะครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้และที่สำคัญแกยิงจุดโทษพลาดด้วยนะครับผมก็ ไม่ใช่มาตรฐานไม่ใช่วันที่ดีของแกเลยนะผมเอาไปห้าคะแนนแล้วกันนะครับผมขยับมาที่สามตัวรุกนะครับผมมาติเนลลี่วันนี้นี่ผมรู้สึกว่าแกมีความจี๊ดจ๊าดมากเหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความที่พอเกมรุกมันขึ้นทางฝั่งขวาทุกคนมาติเนลลี่ก็จะมีบทบาทที่น้อยลงไปนะผมเอาไป ห้าจุดห้า นะฮะมาติเนลลี่เงียบไปบางช่วงเหมือนกันนะผมช่วงหลังๆมาก็เงียบเหมือนกันนะผมด้านขวาเชซุสนี่ผมขออนุญาตยังไม่ให้นะให้กลางๆแล้วกันนะผมหกคะแนนนะผมแต่ว่าคนที่ผมจะให้นี่คือราฮิมสเตอร์ลิงนะวันนี้ผมชอบเขามากเลยนะถึงแม้ว่าทีมเราจะแพ้นะแต่ว่าราฮิมสเตอร์ลิงแสดงให้เห็นถึงความจี๊ดจ๊าดแล้วก็สู้กับมีจังหวะที่แหวกมีจังหวะที่พยายามที่จะเลี้ยงบอลเข้าไปเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะผมเอาไปเจ็ดคะแนนนะผมวันนี้ราฮิมสเตอร์ลิงทำได้ดีครับส่วนไคฮาแวร์ตนะผมวันนี้ แกทำได้ไม่ดีเลยนะผมก็เอาไปสี่คะแนนนะครับผมวันนี้ไคฮาแวร์ตแกพลาดเยอะมากนะครับผมแต่ว่าผมก็เป็นกำลังใจให้เขานะผมเข้าใจนะผมว่าการที่เราทำให้ทีมแพ้เนี่ยเราทำทำโอกาสหลุดลอยไปเนี่ยมันรู้สึกยังไงนะผมผมก็ให้กำลังใจนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะผมทุกคนนะก็สำหรับการคุยหลังเกมวันนี้นะผมขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะที่มามาช้าจริงๆนะฮะก็อยาก ขอโทษทุกคนจริงๆนะผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะผมก็สู้กันต่อไปนะฮะเรายังมี อีกหนึ่งถ้วยนะพรีเมียร์ลีกนะครับผมรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมก็เอาใจช่วยกันต่อไปนะผมรวมไปถึงคาราบาวครับนะที่จะเจอกับนิวคาสเซิลอีกหนึ่งครั้งนะผมก็สู้กันต่อไปครับทุกคนวันนี้สำหรับใครนะผมที่ไม่ยินดีกับผลสกอร์นี้นะผมก่อนจากลากันไปนะผมถ้าใครที่ไม่ยินดี กับผลสกอร์แบบนี้นะครับแต่ผมอยากบอกทุกคนไว้เลยนะครับผมว่าบายยินดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย